สวัสดีค่ะ มาพบกับจิวในช่อง YouTube ของจิวกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เรามาเริ่มต้นตั้งแต่การเดินทางไปที่ Las vegas เวทีการแข่งขัน olympia ที่ใหญ่ที่สุดในโลก เราจะไปลุยตั้งแต่เริ่มต้นกันเลยนะคะ ว่าจิวเตรียมตัวและทำอะไรบ้างนะคะ ในการเดินทางไปที่งานแข่งขันนะคะเริ่มตั้งแต่การเตรียมอาหารก่อนไปด้วยนั่นเองนะคะ จนถึงการเดินทางไปที่ Las vegas นะคะ ใช้เวลาแคลิฟอร์เนียจากที่นั่นก็ค่อนข้างยาวนานเนาะ เราก็จะต้องเตรียมอาหารไปให้ทั้งวันเลยนะคะ เพราะเราไม่รู้ว่ามันจะมีอุบัติเหตุอะไรหรือเปล่านะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะไปถึงที่สนามนะคะ ไปถึงที่โรงแรมที่เขาเตรียมไว้ให้นักกีฬาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะไปพักโรงแรมที่ปารีสนะคะ แล้วก็สนามแข่งก็จะเป็นสนามแข่งที่เอ็กซ์โปแล้วก็สนามแข่งที่ Planet Hollywood ด้วยนะคะในรอบเย็น ซึ่งโอเค เราอยากรู้กันแล้วหรือยังนะคะ พร้อมหรือยังนะคะสำหรับคลิปนี้เริ่มต้นนะคะ จิ๊บๆเดี๋ยวเราไปดูเบาๆกันก่อนนะคะลุยเลยค่ะ แซลมอนก็จะอบสองอันเลยนะคะ พร้อมข้าว เรียบร้อย สวัสดีค่ะ มาพบกับจิวอีกแล้วนะคะใน YouTube Channel นะคะ ตอนนี้จิวสภาพหน้าเพิ่งตื่นนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางไปที่สนามแข่งขันแล้วนะคะตอนนี้จิวก็แวะเซเว่นมาเรียบร้อยเมื่อกี้ไปเข้าห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อนะคะ ใช้เวลาแคลิฟอร์เนียลอนดอนโดบีชไปถึงที่นั่นก็น่าจะประมาณ 4-5 ชั่วโมงอะค่ะ ก็เดี๋ยว Family ก็กำลังจะมานะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกันต่อนะคะ ไปลุยกันค่ะ ไปสนามแข่ง olympia เย้ <laughs> วันนี้จิวก็จะโหลด carb ด้วยนะคะ ระหว่างเดินทางไปก็จะมีการโหลด carb แล้วนะคะ แต่ก็ยังแรงน้อยอยู่นะคะ ถึงที่พักแล้วนะคะเหนื่อยมากเลย ห้องก็โอเคนะคะ ห้องนักกีฬามีกระเป๋าเยอะนะคะ เตรียมผ้าห่มมาปูเองเพราะว่าระวังจะโดนชาร์จตังค์กำลังดีนะคะสำหรับอยู่คนเดียวนะคะ ไปดูห้องน้ำกันเถอะลาลาลาโอเค ถือว่าใหญ่มีจากุชิก็มีจิวเหนื่อยมากเลยนะคะเดี๋ยวขอไปพักผ่อนก่อนนะคะ แล้วก็เตรียมเก็บของแล้วหลังจากนั้นตอนเย็นก็จะไปจิมอะไรไปดูกันนะคะ
นี่คืออาหารที่จิวทำไว้แล้วนะคะ แต่ละวัน นี่วันศุกร์เดี๋ยวเรามาอุ่นกันเลยค่ะ
หมายเลขห้อง โอเคค่ะ ถึงเวลาที่จะไปซ้อมเวทตอนเย็นแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เย็นเย็นเหมือนจะค่ำนะคะ ที่นี่4โมงครึ่งก็จะแบบมืดมืดเร็วมากนะคะ เพราะว่าอากาศมันก็ยิ่งหนาวขึ้นนะคะ ใส่ข้างในประมาณ 3 ชั้นได้นะคะ เราต้อง save เอาไว้ไปผจญภัยกันค่ะ เดี๋ยวเราไปด้านล่างกัน แต่ที่นี่ที่คาสิโนไม่สามารถถ่ายวิดีโอได้นะคะ ก็ต้องระวังหน่อย โอเค ไปลุยกัน ไม่ชอบอย่างหนึ่งที่นี่มันเหม็นบุหรี่มาก คือเขาสูบกันแบบ คือเขาสูบในห้างเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออ มันก็เลยแบบว่า เป็นคนเกลียดกลิ่นบุหรี่มากๆ แต่ก็ต้องอดทนค่ะ ว้าว สวยมาก Oh my god สวยมากๆเลยนะคะทุกคน บรรยากาศแบบกำลังจะเดินไปที่ Planet Hollywood นะคะ มาเดินเล่นนิดหน่อย บรรยากาศดีมากเลย มันอลังการมากทุกคน มีรถแข่งด้วยนะคะ ตอนนี้เจอกรรมการทุกคนอยู่ที่นี่นะคะ เขากำลังสัมภาษณ์อยู่นะคะ ตรงนั้นเป็น Olympia Oh my god คนเยอะมากเลย ทุกคนจิวถึงแล้วแบบ ยิมนี้ Amazing มากแล้วคนเต็มมากเลยนะคะจิวจะพยายามหาที่เล่นนะคะ ซึ่งไม่รู้จะได้เล่นไหมวันนี้มามัวแต่ตกใจพวกนักกีฬาดังๆมาเพียบเลยนะคะแบบว่ามองไปก็แบบตื่นเต้นมาก โอเค ไปออกกำลังกายเล่นขากันค่ะ บ๊ายบาย
Yeah. Hey. We gonna be all right. Yeah. Look at me soaring now. Giving my soul, I pour it out. Been honest before, but you seeing now. Back when I couldn't afford a house. I used to sleep in the Prius, no heater on site at my campus. Dropped out for a job I just couldn't manage. Was racking up debt, made it hard to see family. I ran out of panic, I started to grind at the studio. Don't tell my girl I was homeless. Was wasting the time that we could've spent. Too focused, not folding, I'm used to this. I'm not complaining, but to get harder, and I know what my worth is. I waited my turn. Look at me flourish. I want them to know what they seeing right now is me beating my curses. I only got one life to live. Trying to keep my headspace clear. Been off the meds for the feels. Trying to run it up while I'm here. Really, I am what I is. I went and became who they fear. She want me to be someone different.
Nah. All of this ice in my veins. Lately, it feel like my mind is out of their range. I'm healing the funnel the pain. Let me stop for a minute to see all this shit that we never did think we would see. We was just kids in the cul-de-sac. In the class with a giant heart, the memory caught in a photograph. I used to sit on the roof with my daddy, then listen to trains go by. Then later he told me he used to do things to numb out the feel of his brain on fire. Yeah, I'm not really sure what to say, cause the last time I seen him, his sister just passed and I wasn't there, too busy. LA had me addicted to people perception of me. No niggas that cast me as enemy. I used to wish I was current me. I'm excited to see who I'm finna be. I'm ready to grow to a better person. Looking back, I'm already a better person. If you hate me, they hate me, so be it. First, let me give you the reason. Ayy, trying to keep my headspace clear. Been off the meds for the feels. Trying to run it up while I'm here. Really, I am who I is. I went and became what they fear. She want me to be someone different.
Her, that's something from the past, you know.
Ayy, yeah. Trying to keep my headspace clear. Been off the meds for the feels. Trying to run it up while I'm here. Really, I am who I is. Yeah. Only got one life to live. Running from my past. Going over fast. Going over fast. Going over fast. Running from my.
สวัสดีพี่ตี
ดีครับ
มาแล้วนะคะ
เหนื่อยมากเลยเหนื่อยมากเลย
เดินทางเหนื่อยมากนะคะ
โอ้ยสุดยอดดูหน้าดิดูเหนื่อยไม่ได้โกนโคตรโซมอ่ะ
ไม่เป็นไรรออยู่
โอเคหล่ออยู่ใช่ไหม
เราต้องมั่นใจ
Hey. Heads up, nigga. We gonna be all right. Yeah. Look at me soaring now. Giving my soul, I pour it out. Been honest before, but you seeing now. Back when I couldn't afford a house.
CVS ที่นี่ใหญ่มากๆเลยนะคะ อยู่ใกล้ๆโรงแรมจิวตรงนู้นเลยนะคะ เดินมาได้ตรงนี้น่าจะ 5 นาทีถึงนะคะ แล้วก็มีแหล่งช้อปปิ้งตรงนี้เล็กๆน้อยๆ อะไรก็ไม่รู้เต็มเลยนะคะ ถ้าเกิดจะเดินไปเวเนเชียนเนี่ยคือ 30 นาทีได้ มันก็จะไกลไปหน่อยนึงนะคะ ก็มีคาสิโนอีกแล้วนะคะ แล้วก็อุ้ยตายแล้วอลังการมาก อะไรวะเนี่ย คาสิโนอีกแล้วค่ะ เดินมาก็จะผ่านคาสิโนอันใหญ่ๆตรงนี้เลยนะคะ ผ่านมาเรื่อยๆเลยนะคะ แล้วก็ผ่านห้างอีกแล้วนะคะ อันนี้ช้อปปิ้งอะไรไม่รู้นะคะ เวเนเชียนอยู่ตรงนี้นะคะ นี่คือป้ายเวเนเชียน แล้วก็ Yeah, คอมไปข้างในนี้นะคะ Venetian กลับมาถึงห้องเรียบร้อยแล้วนะคะ จิวก็มาทำอาหารต่อนะคะ ที่พกหม้อหุงข้าวมาไว้ แล้วจิวก็เอาไว้ข้าวผัดผัดอุ่นๆนะคะ เพราะว่าอยู่ที่อเมริกาก็ไม่รู้จะพกอะไรแล้วจริงๆนะคะไมโครเวฟก็คงจะหนักเกินไป แต่ว่าก็เห็นนักกีฬาเขาพกไมโครเวฟไปกันด้วยนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะที่จิวได้เดินทางมาถึงห้องแล้วก็พักนิดๆหน่อยๆ ได้เดินออกไปเดินดูข้างนอก แล้วก็ไปยิมนะคะ หลังจากนั้นก็ถึงเวลานอนนะคะ แล้วก็วันต่อไปนะคะ อยากรู้อะไรนะคะ อย่าลืมติดตามจิวในคลิปต่อไปกันได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะคะ อยากรู้ว่าจิวจะทำอะไรต่อในสนามแข่ง Olympia ติดตามกดไลค์กันด้วยนะคะ หรือว่าใครมีคอมเมนต์อะไรอยากจะถามคอมเมนต์มาได้เลยด้านล่างนะคะ ขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบาย